<laughs>
อยากน้ำเลยอย่างนี้
ครับผม ได้ต่อไปแล้วแม่เรือนเรา ผมก็คุณบัวบาด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
เอาลูกอ่ะย่าย่าย่า
อ่ะลุย อู้อู้ถูกใจเขาละ ไปแล้วไปแล้ว
<laughs>
วันนี้หวยลาวออกอายุพี่ก้านสิบเจ็ด ใช่เหรอครับ ว้าว อันใดหมานบ้างครับ โอเคครับผม สายยางสายยางนะครับผมท่านใดสนใจนะครับ อยากจะสมทบนะครับสายยางนะครับให้กับครอบครัวก้านกล้วยก็ตามที่ผมปักหมุดให้เลยนะครับผม แล้วก็ทีมงานของเรานะครับเดี๋ยวกินต้มไก่กันครับผมเย็นนี้ เราไม่ได้ไปไหนแล้วครับวันนี้ก็น่าจะอยู่ที่นี่นะครับผม
นอนเฝ้าอยู่นี่ทุกคนเลย
นอนนอนอยู่นี่นอนเฝ้าอยู่นี่ครับผม เอฟเอสสดใสเหมือนเดิมแม่แม่สบายใจครับผม
เอาตัวนี้ละพี่อม
แม่ขอ
ไอ้
ชุดใหญ่ครับ
ไอ้ ไอ้จะหาไม่
โอนแล้วสองร้อย เอส ระวังเรื่องการป้อนอาหารกลัวพวกไม่หวังดีมากวนน้อง ตรงนี้ไม่มีใครแน่นอนครับผมมีแต่ทีมงานเรานะครับ มีแต่ทีมงานเรานะครับขอบคุณครับผมที่เป็นห่วงนะครับ เออไม่ต้องห่วงนะครับ ทีมงานเรานะครับเฝ้า
นี่ แหน่โอ้
ดูแลเป็นอย่างดีนะครับก็นอนเฝ้ากันอยู่นี่แหละครับผม
การกลวยก็เล่นนะคะ เพชรพันล้านก็เล่น
ถูกใจเขาละถูกใจเขา
นี่
อะไรซื้อ
อารมณ์ดี
ขยะไม่ได้นี่ ผมชื่อบอลลูน
<laughs> นี่แหละ <laughs> เล่นด้วย
จอมองดินเลยแม่
<laughs> เล่นด้วย
ครับเออ
คุณเพราะ
ไม่ให้เล่น ไม่ให้เล่น
เดี๋ยวไม่ ให้แต่ที่มาเล่นน้ำตัวนี้เขาอยากเล่นน้ำเจ้า
<laughs>
ที่ได้แล้ว ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกท่าน
จ้างนี่หัวอยู่ทางไหน จ้างนี่หัวมันอยู่ทางไหนเถอะ อาแต่ซิปจ้างตัวนี้หัวมันอยู่ทางไหนทางไหนหัวทางไหนด่า
ครับผมขอบคุณคุณแม่จีน่านะครับผมค่าสายยางห้าร้อยคะแนน